It Takes Two เจ้าของรางวัล Game of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด หลายๆคนเขาได้เล่นไปหมดแล้ว มีแต่ผมนี่แหละที่เพิ่งจะได้เล่น ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยสนใจมันมาก่อนเอาจริงๆ คือดูแค่หน้าปกอะเกมแบบนี้มันจะได้รางวัลได้ยังไง ไม่เชื่อ ยิ่งไปดูพวกเกมคู่แข่งที่เขาเข้าชิงทั้งหลายเนี่ย เหมือนมันจะยิ่งน่ากังขาเลย เกมหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะ จะชนะเกมพวกนั้นได้ แต่สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมก็เลยไปลองดูเองเลยก็แล้วกัน เอาให้ชัดเลยว่าที่มันได้รางวัล เพราะว่าเกมมันเทพจริงหรือว่าเพราะแรงอวย คือก่อนที่จะประกาศรางวัลเนี่ย คนอวยเกมนี้เยอะมาก มันก็เลยทำให้ผมยิ่งสงสัยในคุณภาพของมันเข้าไปใหญ่ และในตอนนี้ผมก็ได้รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าสำหรับ It Takes Two ในสายตาของผม มันจะเหมาะสมแล้วหรือเปล่ากับคำว่า Game of the Year มารับชมกันได้เลยครับ ในเรื่องของ It Takes Two จะเกิดขึ้นในครอบครัวเล็กๆ ที่สมาชิกประกอบไปด้วยโคดี้ผู้เป็นพ่อ เมย์ผู้เป็นแม่ และก็โรสผู้ที่เป็นลูกสาว และในตอนนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือความร้าวฉานของผู้เป็นพ่อและแม่ มันรุนแรงถึงขั้นชนิดที่ว่าทั้งคู่ตัดสินใจที่จะหย่าร้างกัน ด้วยความที่โรสผู้ที่เป็นลูกสาว เธอไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น แต่ด้วยความที่เธอยังเป็นเด็ก สิ่งเดียวที่เธอจะทำได้ก็คือขอพรจากอะไรสักอย่างเพื่อให้พ่อและแม่ไม่เลิกกัน แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆโคดี้และเมย์ก็ได้ตื่นขึ้นมาในสภาพของตุ๊กตาของเล่นตัวเล็กจิ๋ว และไม่มีวิธีใดเลยที่จะทำให้เขาทั้งสองกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทางเลือกเดียวที่ทั้งคู่จะทำได้ก็คือทำตามสิ่งที่หนังสือปริศนาบอกใบ้ให้เท่านั้น และนั่นก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่อาจจะค่อยๆสานสัมพันธ์ของทั้งคู่ให้กลับมาดีขึ้น ซึ่งมันก็คือจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องใน It Takes Two นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องของ It Takes Two ถ้าเกิดบอกว่าสนุกก็ใช่ แต่ถ้าเกิดจะมองว่ากลวงเดาทางง่ายก็ใช่เหมือนกัน ด้วยความที่เกมนี้มันเป็นเกมครอบครัวมั้งนะ และธีมเกมมันก็มาแนวการ์ตูนดิสนีย์อะไรทำนองนั้น เพราะฉะนั้นฉากจบก็เดาได้ไม่ยากเลยว่าจะจบยังไง แต่ถ้าเกิดมองกันในเรื่องคุณภาพมาตรฐานของเนื้อเรื่องเกมนี้ก็ถือว่าดีนั่นแหละ เพราะงั้นพล็อตเรื่องก็เลยไม่ใช่ส่วนประกอบที่สำคัญเท่าไหร่ รายละเอียดระหว่างทางนี่แหละที่สำคัญ คุณจะได้เจอกับเนื้อเรื่องที่แบบโคตรจะโคตรแฟนตาซี อย่างเช่นเรื่องราวสงครามระหว่างกระรอกและก็ตัวต่อ คุณจะได้เห็นวิทยาการของกระรอกที่ทันสมัยอย่างกับหน่วยชิลในอเวนเจอร์ คือถ้าเกิดกระรอกจะครองโลกเนี่ยพวกเราก็ไม่น่าจะรอดนะ จากสัตว์น่ารักกลายเป็นสัตว์โหดเหี้ยมไปเลย หรืออย่างการเล่าเรื่องในส่วนของการที่โคดี้กับเมย์พยายามจะทำให้ลูกสาวรู้ว่าตนทั้งคู่กลายเป็นตุ๊กตา มันก็เป็นอะไรที่แบบ <laughs> ไม่รู้จะบอกว่าสนุกหรือว่าหดหู่ดีนะ แต่ก็นี่แหละมันเป็นอะไรที่โคตรจะสนุกเลย บางทีมันก็ dark แบบว่า เอ๊ะ นี่มันใช่เกมครอบครัวรักกันแน่เหรอวะ คิดได้ไงเนี่ย และทั้งสิบกว่าชั่วโมงของตัวเกมมันก็เป็นอะไรแบบนี้หมดเลย คุณจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ การเล่าเรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาจนอาจจะลืมไปเลยว่านี่คือเกมเดียวกัน และตลอดการเล่าเรื่องเราก็จะค่อยๆได้เห็นว่าเพราะอะไรและทำไม สามีภรรยาคู่นี้ถึงได้ค่อยๆกลับมาสานสัมพันธ์กันได้มากขึ้น และสุดท้ายเรื่องราวมันก็จะไปจบในแบบสมบูรณ์และก็กินใจใช้ได้เลยทีเดียว แต่อยู่อย่างเดียวเลย ผมว่าการสื่ออารมณ์และก็สีหน้าตัวละครในเกมนี้เขาไม่ค่อยลงทุนน่ะ ในส่วนพวกตุ๊กตาเนี่ยคือทำดีมาก แววตาสีหน้าการยักคิ้วหลิ่วตาสมบูรณ์แบบ แต่กับตัวละครที่เป็นมนุษย์มันดูแห้งและก็ตกยุคมาก อย่างน้องโรสเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าเศร้าหรือเฉยๆกันแน่ เหมือนเขาจะลงทุนในด้านแฟนตาซีเยอะไปหน่อยหรือเปล่านะ แต่ว่าน้องโรสก็น่าสงสารอยู่ดีนะ เพราะว่ามีพ่อแม่แบบนี้นั่นแหละ มาดูกันต่อกับสิ่งที่ตัวเกมนำเสนอ เห็นหน้าปกก็น่าจะไม่ต้องเดากันแล้วแหละว่าเกมนี้มันเป็นเกมยังไง เด็กดูปั๊บก็รู้เลยแฟนตาซีแน่นอน ในทีแรกฉากของเกมมันจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในตัวบ้านเท่านั้น แต่พอเล่นไปสักพักเราก็จะได้เข้าไปในเครื่องอะไรสักอย่าง ที่ผมคิดว่าข้างในเครื่องพวกนี้มันไม่น่าจะใช่แบบนี้นะ จากนั้นเกมก็จะโยนเราไปสู่โลกของแฟนตาซีอย่างแท้จริง เกมมันจะมีทุกธีมเท่าที่เราจะนึกได้ ธีมในบ้าน ธีมพิศวง ธีมใต้น้ำ ธีมสยองขวัญ โคตรเยอะ ซึ่งก็ไม่ต้องกลัวว่าความจับฉ่ายของเกมนี้มันจะทำให้เกมดูแย่ ถึงมันจะจับฉ่ายแต่มันก็เป็นจับฉ่ายที่คุณภาพสูงมาก จริงๆต้องเรียกว่าเพราะว่ามันจับฉ่ายเนี่ยแหละเกมมันถึงได้เทพ แต่ว่าถึงจะมีอะไรหลายธีมเต็มไปหมดแต่เขาก็ไม่มีตรงไหนเลยที่ลักไก่ ทุกฉากทุก map อัดแน่นไปด้วยรายละเอียดแบบแน่นๆ มันแน่นชนิดที่ว่ามันสามารถไปท้าชนกับเกม Triple A ที่เป็น Open World ได้แบบสบายๆ และรายละเอียดพวกนี้มันก็ไม่ใช่แค่ prop ประกอบโง่ๆ เกือบทุกอย่างเราสามารถจะ interact กับมันได้ แถมสนุกซะด้วยนะ ว่ากันตามตรงเลยนะ ถ้าเกิดผมไม่ได้ทำรีวิวอ่ะ ผมน่าจะเดินค้นรายละเอียดใน map นี้อีกนาน ว้าวจนไม่รู้จะว้าวยังไง ขนาดผมไม่ใช่แฟนเกมแนวแฟนตาซี ผมยังชอบขนาดนี้ คือเรื่องการนำเสนอไม่มีอะไรจะติอ่ะ เต็มสิบเอาไปเลยยี่สิบคะแนนได้ไหม ทีนี้มาลองดูจุดขายของเกมสักหน่อยว่ามันเป็นยังไง ตามชื่อของเกมเลย It Takes Two นั่นก็หมายความว่าเกมนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เล่นคนเดียว คือคุณจะเล่นยังไงก็ได้ จะชวนเพื่อนมาเล่น co-op ก็ได้ จะเล่นออนไลน์กับใครที่ไม่รู้จักก็ได้ หรือจะเล่นแบบเสียบสองจอยแบบนี้ก็ได้ อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือ ถ้าเกิดอยากจะหาเพื่อนมาเล่นด้วยแบบอยู่คนละบ้าน เราก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อเกมทั้งคู่ ขอแค่คนใดคนหนึ่งซื้อก็พอ เพราะว่าเราสามารถส่งไปให้คนที่ต้องการดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันได้เลย และก็แนะนำเลยว่าในเมื่อเกมนี้มันเป็นเกมของสองสามีภรรยา การเล่นเกมแบบต่อสองจอยและคนเล่นเป็นคู่รักกัน มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ฟินมาก แต่ว่าเล่นแล้วจะทะเลาะกันหรือว่ารักกัน อันนี้ก็ไม่รู้สินะ น่าเสียดายที่ตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมไปชวนน้องๆใน Discord มาเล่นด้วยกัน ซึ่งไอ้พวกนี้ก็เป็นชายชาตรีด้วยกันทั้งนั้น ความซึ้งที่ควรจะซึ้งมันก็เลยกลายเป็นความเกลียนไปซะอย่างนั้น เฮ้ย ถึงพวกเราจะเป็น forever alone แต่ก็เป็น forever alone together อะนะ ทำไมเล่นเกมนี้จบแล้วรู้สึกเหงากว่าเดิมวะเนี่ย มาดูกันต่อที่ gameplay นี่คืออีกหนึ่งเกมที่ผมไม่รู้ว่าจะรีวิว gameplay ยังไงให้มันครอบคลุมดี เพราะ gameplay มันโคตรจะโคตรจับฉ่ายเลย แรกๆมามันก็เป็นแค่เกมผจญภัยธรรมดา สักพักมันกลายเป็น Devil May Cry กลายเป็น God of War กลายเป็น Mario Kart กลายเป็น Uncharted กลายเป็น Spider-Man คือเขาทำยังไงอ่ะให้เกมดังๆหลายๆเกมเกือบทุกเกมมันถูกรวมเข้ามาในเกมเดียวกันได้ บางครั้งมันอาจจะมึนหน่อยที่จู่ๆ gameplay มันก็เปลี่ยนไปแบบในทันที แต่มันก็สามารถเข้าใจได้ง่ายดี และมันก็ไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่สนุกและก็ยากเกินไป แต่ถ้าเกิดพูดในเรื่องความยากมันก็ยากใช้ได้นั่นแหละ มันเป็นเกมที่ต้องใช้ sense ใช้ความสามารถของเกมเมอร์พอสมควรเลย มันต้องสังเกตต้องใช้ความร่วมมือต้องใช้ทักษะในการเล่นเกมประมาณนึงเลย พอพูดแบบนี้พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมผมถึงพูดว่าเล่นแล้วจะทะเลาะกันหรือว่ารักกัน อันนี้ก็ พอเข้าใจใช่ไหมลองคิดภาพคนนึงเล่นดีมากอีกคนเล่นกากจะเกิดอะไรขึ้น ผมว่าไม่ตบก็ตีกันอะพอเล่ามาถึงขนาดนี้นั่นก็แปลได้ว่าเกมมันต้องใช้ความร่วมมือสูงมาก ในช่วงแรกความร่วมมือมันจะเป็นแบบแค่ให้คนนึงไปบังคับโน่น ส่วนอีกคนไปทำไอ้นี่ตามแบบฉบับของเกม co-op แต่พอเล่นไปสักพัก อ่ะ ไม่ใช่แล้ว ตัวเกมมันจะเริ่มใส่ ability ของตัวละครโคดี้และก็เมย์เข้ามา นั่นก็หมายความว่าทั้งสองตัวละครจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบที่ต่างกัน ยกตัวอย่างฉากนี้ คนที่เล่นเป็นโคดี้จะต้องทำหน้าที่ยิงสิ่งที่ทำให้เกิดประกายไฟ ส่วนคนที่เล่นเมย์จะต้องยิงไม้ขีดไฟ แต่หากนำสองสิ่งนี้มารวมกัน มันจะเกิดการระเบิดขึ้น และมันก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำเพื่อให้เราผ่านฉากไปได้นั่นเอง หรืออย่างฉากนี้โคดี้จะสามารถย่อขยายร่างได้อย่างกับแอนท์แมน ส่วนเมย์จะสามารถวิ่งไต่เพดานได้ และเราก็ต้องใช้ความสามารถพวกนี้มาช่วยเหลือกันเพื่อให้ผ่านอุปสรรคทั้งหลายไปให้ได้ อันนี้คือแค่สองตัวอย่างนะ เล่นไปเรื่อยๆ รายละเอียดมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยทั้งสองตัวละคร มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเลยว่าเกมมันอะไม่มีจุดไหนเลยที่น่าเบื่อ เล่นๆอยู่มีของใหม่มีของใหม่มา แล้วทุกอันก็โคตรสนุกเลย แต่ก็อย่างที่บอกว่ายังไงมันก็ไม่ใช่เกมง่ายถ้าเกิดคนหนึงไม่เป็นงาน เพราะอุปสรรคส่วนมากมันจะมาในรูปแบบที่จะต้องพึ่งพากัน ยกตัวอย่างเช่นฉากนี้เมย์จะต้องสู้กับบอสกระรอก ส่วนโคดี้จะต้องคอยบังคับเครื่องบินไม่ให้ชน ถ้าเกิดใครคนหนึงพลาดก็แน่นอนว่าต้องเริ่มใหม่ทั้งคู่ไปซะ มันก็เลยทำให้เราจะต้องมองหน้าจอกันและกันตลอดเวลา ทีนี้พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมคู่รักที่เล่นเกมนี้อาจจะต้องลงเอยด้วยการทะเลาะกันซะมากกว่ารักกัน เตงทำไมเตงเล่นกากจังเลยอะทำไมเตงไม่เล่นแบบนี้อะบลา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 อย่าหาทำตีกันแน่นอน แต่ก็ถือว่าโชคดีที่เกมมันไม่มีคำว่า game over ตายก็เกิดใหม่ทันทีเพราะตัวละครเราเป็นอมตะ จะมีแค่แต่การต่อสู้ที่มันบังคับสู้จริงๆ เช่นพวกสู้กับบอสทั้งหลาย อันนี้ถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งพลาดตาย คุณก็จะต้องรีบรัวปุ่มก่อนที่อีกคนจะร่วงตามไป เพราะถ้าเกิดร่วงพร้อมกันเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยสู้บอสใหม่ตั้งแต่ต้น และการสู้บอสพวกนี้มันก็ไม่ได้ง่ายหรือว่ายากเกินไป ส่วนมากมันจะเป็นการใช้ ability ของทั้งสองตัวละครนั่นแหละมาช่วยกัน คือนอกจากการร่วมมือแล้วก็ยังต้องรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ดีอีกด้วย เยี่ยมไปเลย และก็นอกจาก gameplay หลักหรือว่า prop ต่างๆที่ให้เราสำรวจแล้ว มินิเกมรองก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลย มันเป็นเกมสั้นๆที่ทั้งสองตัวละครจะต้องแข่งขันกัน เช่นทุบตัวตุนยิงเป้าขับกบแข่งกันหรือแม้แต่แข่งหมากรุก ซึ่งผมก็ขอแนะนำเลยว่ามินิเกมพวกนี้คุณไม่ควรจะพลาดมันเลยแม้แต่อันเดียว เหตุผลก็คือมันสร้างสรรค์และก็สนุกมาก ทั้งเกมมันจะมีให้สำรวจราวๆ ยี่สิบ อันมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิด และทั้ง ยี่สิบ อันนี้ก็ไม่มีอันไหนเลยที่ซ้ำกันหรือว่าน่าเบื่อสำหรับ gameplay ในเกมนี้ผมสรุปให้สั้นๆเลย คือเราจะต้องร่วมมือกันอย่างเต็มที่ ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เป็นงานไม่เป็นจังหวะก็ยากมากที่จะผ่านไปได้ ดังนั้นการสื่อสารก็เป็นอะไรที่โคตรจะสำคัญเลย ถ้าเกิดคุณเล่นเป็นทั้งคู่ก็เอาเลย เกมมันสนุกแบบสนุกมาก แต่ถ้าเกิดคนมาเล่นด้วยเขาไม่เป็นงานก็คุยกันดีๆกันแล้วกันนะ ในส่วนของ gameplay ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเลยที่ผมต้องบอกว่าไร้ที่ติจริงๆ ถ้าเกิดจะให้รีวิวทั้งเกมว่ามีอะไรให้ทำบ้าง สงสัยจะได้ลงรีวิวปีหน้า เอาเป็นว่าลองไปเล่นเองเลยแล้วจะรู้ว่ามันเยอะแค่ไหน มาดูกันต่อที่กราฟิกและก็ performance เรื่องกราฟิกเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ภาพแนวสมจริง แต่ในเมื่อมันถูกสร้างมาจาก Engine เทพอย่าง Unreal Engine ดังนั้นก็ไม่ต้องมีอะไรให้กังวลในเรื่องความสวย พวกแสงพวกความสดของภาพมันก็เป็นอะไรที่สวยอย่างที่มันควรจะเป็น เรื่องเดียวที่ผมอยากจะติก็คือเรื่องตัวละครที่เป็นมนุษย์เนี่ยแหละ ที่ผมมองว่าเขาไม่ลงทุนเท่าไหร่ อย่างเส้นผมเนี่ยโคตรชัดเลย เหมือนมันเอาก้อนอะไรสักอย่างไปแปะไว้อะต่างกับพวกตุ๊กตาหรือว่าสิ่งมีชีวิตในโลกแฟนตาซี อันนี้ละเอียดมาก มันเป็นอีกเกมหนึ่งที่มีรายละเอียดค่อนข้างที่จะแน่นและก็สมบูรณ์แบบสำหรับเกมแนวนี้เลยทีเดียว ทีนี้มาดูเรื่อง performance กันบ้างสำหรับผมบั๊กผมไม่เจอเลยสักตัว พวกเกมเด้ง เกมหลุด เกมค้าง แอนิเมชันเพี้ยน ไม่มีอันไหนเลยที่จะผิดเพี้ยนแม้ว่าจะเป็นเกม co-op แต่ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งที่แปลกมาก คือมันจะชอบมีอาการกระตุกเวลาที่ไอตัวหนังสือตัวสีแดงมันโผล่มา และมันก็แปลกตรงที่ถ้าเกิดผมกระตุก เพื่อนผมมันก็จะกระตุกไปด้วยในฉากเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าภาระทุกอย่างของฮาร์ดแวร์มันจะตกอยู่ที่คนที่เป็น host หรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละผมอัดภาพไปด้วยมันก็เลยอาจจะกระตุกนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนฉากไหนที่มันเป็นฉากกว้างๆแบบเปิดกว้างมันอาจจะมีกระตุกบ้างเพราะว่าโหลด map ไม่ทัน แต่โดยรวมแล้วมันก็ไม่มีส่วนไหนเลยที่ทำให้รู้สึกว่าเกมมีปัญหา ส่วนเรื่องสเปคคอมที่ต้องการก็หายห่วง คอมพิวเตอร์สเปคกลางๆก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลแน่นอนที่ หกสิบถึงแปดสิบ เฟรม การควบคุมด้วยเมาส์และคีย์บอร์ดก็ยอดเยี่ยมทั้งคู่ คือมันชัดเจนมากเรื่อง ยู ไอ การกดปุ่ม ใครใช้คีย์บอร์ดใครใช้จอยมันจะขึ้นต่างกันชัดเจนเลย แต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันคือข้อเสียหรือเปล่า นั่นก็คือมุมกล้อง คือมุมกล้องปกติอ่ะมันก็โอเคนะ แต่พอมันเปลี่ยน gameplay ไปเมื่อไหร่นั่นแหละมันจะยากขึ้น โดยเฉพาะการเอามารวมเป็นจอเดียวเนี่ยผมไม่โอเคเลย มันทำให้ผู้เล่นปรับตัวไม่ทันและก็สับสนได้ไม่ยากเลย จะว่าสร้างสรรค์ก็ใช่นะ หรือจะมองว่ายุ่งยากก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าโดยรวม performance ของเกมนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ว่ากันตามตรงเลยก็คือมันสมบูรณ์แบบระดับหนึ่งเลย สรุปในสายตาผม It Takes Two มันยอดเยี่ยมขนาดจะได้รางวัลเลยหรือเปล่า แหมรีวิวมาสักขนาดนี้คงไม่ต้องบอกอะไรมากแล้วมั้ง มันเหมาะสมแล้วครับ นี่คือเกมที่โคตรของโคตรแห่งความสร้างสรรค์ เล่นเกมมาตลอดชีวิตไม่เคยเจอเกมไหนที่มันสร้างสรรค์และก็ทำได้สนุกขนาดนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นมันเหมาะสมแล้วล่ะครับที่จะได้รางวัลผู้ชนะ ถึงจะช้าไปหน่อยสำหรับการให้คะแนน แต่ผมก็จะขอให้คะแนนไปเลยละกัน เก้าจุดห้า มันมีข้อติเล็กๆน้อยๆนะ แต่แบบเล็กน้อยมาก บางทีอาจจะแทบมองข้ามไปได้เลยด้วยซ้ำ เพราะในด้านความสนุกมันแทบจะกลบทุกอย่างไปหมดเลย ถ้าเกิดคุณไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้อย่างเด็ดขาด แต่ว่าก่อนที่จะเล่นก็ปรึกษาหาคนมาเล่นก่อนดีๆกันแล้วกันนะ เดี๋ยวจะทะเลาะกันเอา โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน เป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่การรีวิวเกมออกใหม่ในปีนี้ ผมได้เล่นเกมดีๆแบบนี้ส่งท้าย และนี่ก็น่าจะเป็นเกมแรกเลยมั้งที่ผมให้คะแนนเยอะขนาดนี้ คือความจริงอยากจะให้สิบอะแต่เรามีข้อตินะ เดี๋ยวมันจะดูอวยเกินไป แต่นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่เป็นหลักฐานว่าเกมดีเกมเทพ ไม่จำเป็นจะต้องมีภาพสวยหรือว่ามีเนื้อเรื่องที่ลึกล้ำ ยังไงซะ ความสนุกของผู้เล่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด และพอได้เห็นว่าปีหน้าเนี่ยเกม Triple A มันมีอะไรออกมาเยอะขนาดนั้นน่ะ มันก็ยิ่งน่าลุ้นเลยนะ ปีหน้าผมว่า fight กันมันแน่นอน เอาเป็นว่าก็คอยติดตามชมกันแล้วกันว่าปีหน้าเกมไหนเขาจะได้ Game of the Year อันนี้ก็มาลุ้นกันต่อไป เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้ก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ